คลิปนี้ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู นะครับเนาะมาดามยูบารมีปู่นาคราชนะครับ มีเป็นเลขชุดด้วย เลขชุดมีเก้าสามห้าสองนะครับเก้าสามห้าสอง วิ่งรูดสองและห้า วิ่งรูดสองและห้า สองจับคู่นี้มีสอง สาม สอง แปด สอง เก้าครับเน้นที่สอง แปด ห้านี่จับคู่มีห้า สี่ ห้า สามและห้า แปดครับเน้นที่ห้า แปด และสามตัวมีหก สอง ห้านะครับหก สอง ห้า แล้วก็เลขปิงปองนะเห็นในมือป่ะครับปิงปอง ศูนย์ ศูนย์ สี่อ้าวคนละทางเลยบัดนี้กับเลข สูตรเพิ่นเอาลองเบิ่งครับนี่คือแนวทางลาวพัฒนาจากมาดามยูบารมีปู่นาคราชประจำวันนี้ครับสิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ